こんなこといいな、できたらいいな、あんな子もこんな子もいっぱいいるけど、みんなみんなみんなやらせてくれない。お金払ってもやらせてくれない。静香ちゃんとエッチがやりたいな。はい、バイブレーター。あんあんあん、とっても大好きドラえもん。
มา อุ๊ย กดผิด เทลวิล่ามาลอดซูก้าแม็กนะครับ ก็ ถามว่าซับซื้ออะไร คิดอะไรไม่ออกซื้อล้างไปก่อนนะครับ เพราะอย่างน้อยเวลาโดนสตันโดนอะไรต่างๆ ก็ยังล้างได้นะ แล้วก็ในเรื่องของ carry เขาอยากได้อะไรนะครับ นั่นก็คือการกันทุกอย่างให้เขาแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเจอ carry แหลมๆ ก็ <sighs> ไม่รู้ทำไงนะฮะ ก็ได้แต่ช่วยเขาดึงมานะครับ คือเขารีบบวกไปหน่อยนะ มัน รีบไปนิดนึงอ่ะ อยากให้เขา รอนิดนึงนะครับ ถามว่าได้ไหมก็ได้แหละ แต่ว่าถ้าเกิด มีคน ให้เขาเดินมากึ่งกลางแม่น้ำอ่ะ ผมว่าดีกว่า มาหลอดมาเป็น sup แทนนะครับ แม็กน่าจะไปเป็น offlane เนาะ ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าเดือดขนาดไหนนะ จากคนนี้นะครับ ก็ดึงมารอบที่2นะ อยู่ที่เพื่อนนะครับ ตามขนาดไหนนะ ไม่ตามนะครับ โอเค แม็ก ไปละ บอกเลยว่าไม่อยู่ด้วยละ แคลรี่ก็หิวเกินไปนะครับ สไลด์เข้าไปในป้อมผมก็ไม่รู้ทำยังไงนะ จะให้ผม <laughs> ส่วนซาต้าทำไมไม่กันนะครับ คือ บอกเลยว่า เข้าไปตายเยอะก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ พยายามอย่าตายเยอะดีที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามดู minimap กันเยอะๆนะครับ หลายๆครั้งผมจะมาเล่นแบบก็สนุกสนานเล่นอะไรกับเพื่อนๆไปนะ แต่ก็ มาเล่นตรงเนี้ยจะทำ Channel Gag ให้ดูก็จะดูว่าอยากให้เพื่อนๆน่ะสนใจในเรื่องของการดู minimap เยอะๆ สตาร์กำลังเดินขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าดึงได้ก็อาจจะได้1ตัวนะครับ สวัสดีครับคุณนาเดียสวัสดีครับ สอนแม่ก็ขึ้นมาด้วยกัน
Defeated.
ไปกลับได้แล้วมั้ง มานี่ดิ โอเคได้ทำความรู้จักเทลเป็นคนแรกนะครับกลับไหมอะกลับเถอะ ไม่ตายเถอะ เรียบร้อยแม็ก
An ally has been defeated.
ดูด
An enemy has been defeated.
ล้างก่อน แล้วก็ได้ไหมล่ะ
You have been defeated.
บุกกันแบบว่าดูเดือดกันเหลือเกินนะฮะ
An enemy has been
แครี่มีเงิน 1,200 นะครับแล้วก็ตายไป2 carry เรายังภาษีดีกว่าของเทลเขานะครับแต่ว่าถ้า carry เราเดือดอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ตอนนี้3นาทีแล้วนะครับถ้าเกิดในเรื่องของมังกรน่ะก็ควรเอาได้แล้วนะครับสวัสดีคุณอายะนะครับ แล้วก็ carry ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดพอ carry มีของปุ๊บแล้วเนี่ย เขาจะ ไม่สนใจในเรื่องของ sup แล้ว เขาจะเดินไปคนเดียว อันนี้ผมลากมังกรมานะครับให้เพื่อนๆดูว่าแบบ อย่าเพิ่งให้ฝั่งนั้นเขาได้ไปนะ sup ทำอะไรนะ sup ก็ เดินดูนะครับว่าใน map ตรงไหนพุ่มหญ้านะครับมีตรงไหนบ้างนะ แล้วก็ดึงมานะครับถ้าเกิดแบบว่าเนี่ยเพื่อนๆที่มีตัวซาต้าเนี่ยอยู่ใกล้ๆก็ดึงมานะ ตอนนี้ควรที่จะเอามังกรนะครับแต่ว่ามังกรเนี่ยมันไม่มีคนสนใจนะ ซึ่งป่าผมก็ไม่สนใจซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะเอายังไงดีนะ carry ซาต้าอยู่นะครับก็เคลียร์ไปก่อนแล้วกันนะ มาก็ได้นะครับ อ่ะก็ผมกดล้างไปนะนี่ทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้ประมาณนี้นะ สวัสดีคุณผู้ครับสวัสดีครับตอนนี้แพนด้าก็อยู่ในวงนั้นนะ ไปไหนละโดดไปแล้วมั้งเดี๋ยวไม่มีใครสนใจมังกรนะครับจริงๆแล้วก็อยากให้สนใจมังกรกัน2ตัววิ่งมาซาต้าลงไปล่างนะครับทีมเรานะแล้วก็น่าจะมีมาหลอดฝั่งเขานะครับมากลางเช่นกัน เช็คพุ่มให้เพื่อนหน่อยก็ดี สำหรับคนที่เล่นมาหลอดนะครับพยายามเช็คพุ่มให้เพื่อนเยอะๆนะ ไม่ใช่มาหลอดสำหรับ grakk นะครับคนที่เล่นนะก็พยายามเช็ค พุ่มให้เพื่อนหน่อยนะฮะ ได้ไหมอ้าวไม่เข้าเหรอ ผมอยากให้เอามังกร กลางตอนนี้มีแพนด้านะครับเดินกับวิล่านะขึ้นอยู่กับว่า เขาจะยังไงนะครับ เดือดไปเพื่อน เอ้ยเอาป้อมไหม กลางมาเสริมแล้วนะครับกลางฝั่งเขานะ วิปถ้าดูป่าก็ ถ้าดูแมปก็น่าจะโอเคเรียบร้อย ประมาณนี้เนาะ คือพยายามอยากให้ดู minimap กันเยอะๆนะครับสำหรับ ทุกคน ผู้เล่นใหม่หรือแล้วแต่ทุกคนนะตอนนี้ก็ขึ้นมา4แล้วนะครับ ผม ทำอะไรไม่ได้มากอยู่แล้วนะ คงต้องรอ แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะลงไปเอามังกรแหละ ลิง carry ผมยังไม่ขึ้นมานะครับ carry ไปกลาง จริงๆตอนนี้ไป switch lane ได้เลยนะครับเพราะว่าเลนบนแตกไปแล้วนะ อยากให้ switch lane ไปข้างล่างนะครับสำหรับ carry นะ เพราะว่าตอนนี้ควรจะต้อง carry ควรจะต้องลงมานะครับแล้วก็ offlane อ่ะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปดันป้อมนะ แต่ว่า carry ผมตอนนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เขาอาจจะขึ้นไปแล้วโอเคมอตอสบอกว่าสลับแล้วนะครับแปลว่ามอตอสเขาพอจะเข้าใจบ้าง ว่าคุณต้องทำยังไงนะ กลางก็จะแตกแล้วนะครับกลางน่าจะแตกไปแล้วเนาะ เขาเดินทีมนะครับผมคงดึงลำบากนิดหน่อย หมอตอสบอกแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นในแชทนะครับว่า ให้ carry เนี่ยสลับเลนนะครับ ก็อยู่ที่ carry นะครับว่า carry เขาจะรู้หรือเปล่าว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ผู้ครองก็บอกว่าเลิกพิมพ์รำคาญนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะมันอาจจะเป็นอะไรให้เพื่อนๆ ดูก็ได้นะครับ ว่าจริงๆแล้ว เราควรเดินไปทางไหนบ้างอะไรพวกนี้ผมก็ว่ามันก็โอเคนะครับ ทีนี้ เว็บบนไม่มีคนตามไม่มีคนดูนะ ก็ไปตามระเบียบนะครับ ผมคงทำได้แต่กัน carry เขาไว้นะ ผมคงต้องปล่อยทิ้ง carry ไว้ก่อนแหละ แล้วก็ไปดันกลาง น่าจะดันยากกันแล้วบอกเลย carry อยู่เดียวนะครับ ไปละ ยากนะครับ คืออยากให้เพื่อนๆเห็นนะว่าจริงๆแล้วถ้าเราเดินกันแบบนั้นน่ะ มันก็จะลำบาก ผมคิดว่าผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าเนี่ย น่าจะเห็นอยู่แล้วแหละว่าเมื่อเราแตกแล้ว ก็อยากให้สลับนะครับ อย่าไปแหลมเยอะ ถอยมาเพื่อน ถอยเถอะ อยากให้ carry เขาลงไปข้างล่างนะครับ ถ้า carry ลงไปล่างเนี่ย มันจะสูสีอยู่นะ แต่ถ้า carry ยังไม่ลงล่างนะครับ มันก็จะไม่สูสีนะ ผมบอกให้ ไม่ได้ว่าชนะด้วยนะ สูสี carry ยังไม่ลงนะครับ มาละ ต้องได้แล้วล่ะเทลอะ ป้อมล่าง มอตอดันให้หน่อยได้ไหมเนี่ย คองก็เอาได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปรอ 10 กว่านาที 20 นาที 15 นาทีนะครับ ถ้าจังหวะไหนได้แล้วก็ควรจะเอานะครับ เช็คพุ่มให้เพื่อนไป เดินแยกกันหมดนะ ผมก็ไม่รู้ทำไงนะครับ อึ๊บ มา อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ โอเค ก็กดล้างไปนะ แล้วก็กดดูดไปนะครับ อีกแล้ว น่าจะจบได้นะครับ ถ้า carry มาก็จบเร็วขึ้นนะ แต่ถ้า carry ยังไม่มาเนี่ย มันก็ ไม่น่าจบนะ เพราะตอนนี้ carry ลงไปข้างล่างนะครับ หวังว่าจะจบได้นะครับ เรียบร้อย ตาม step ตอนนี้ carry ไปดันขวาเนาะ อยากได้คองนะครับ ทีมผมเริ่มยอมแพ้กันแล้วได้เปรียบอยู่นะ แต่กดยอมแพ้ เรียบร้อยครับ carry เราหิวไปนิดนึง แพนด้าดันมาบนนะครับ อยากให้ผู้เล่นดู minimap เยอะๆนะ ก่อนหน้านี้ถึงผมจะเฮฮาปาร์ตี้ก็เฮฮาแหละ แต่ว่าอะเล่นแล้วก็ถ้าอยากจะมาทำเป็นให้เพื่อนๆดูว่าเล่นยังไงก็ นี่แหละ คือในหัวผมที่ผมคิดว่า โอเค ผมเคยบอกเสมอนะครับว่า ดันเลนนะครับ เวลาเราบวกอ่ะ มันจะได้ไม่ต้องมาลำบากในเรื่องตอนที่เราเนี่ย ต้องมานั่งกันเลนด้วย มานั่งกัน creep ด้วย แล้วก็มานั่งเปิด teamfight กับเขา ซึ่งมันไม่ใช่ครับ แล้วก็มังกรหรือว่าที่จะเป็นในเรื่องของคอง ถึงเวลาแล้วก็มาเอานะครับ
Ally has been defeated.
ด่ากันแล้ว ที่ผมด่ากันเองนะ ผมก็แบบ ไม่อยากให้ carry ไปไกลๆมากนะครับ เพราะว่า carry เนี่ย ตัวทำแต้มให้ผมนะ แต่บอกว่าทำแต้มไหมก็ไม่ใช่ทำแต้มสิ ทำ damage อย่างนี้ดีกว่านะครับ ด่ากันยุบยับเลย ตอนนี้เขาคงไปเอา มังกรกันนะ เอา ดึงไม่โดนนะฮะ ก็ต้องลากให้เพื่อนก่อนนะ ช็อกมาแล้วนะครับ ผมยัง stun ได้อยู่นะ แล้วก็ดึงเทลฮึบ โอเค ไม่ถึง buff แดงนะครับ ก็ได้แล้วนะ โอเค จังหวะนี้ stun ให้เพื่อนไปนะครับ แล้วก็ดึง ไม่ให้ฝั่งนั้นเขา ทำให้เพื่อนเรา ลำบากนะฮะ ฝั่งนี้ยังมีอีกตัวนะครับ ถ้ามีคนเห็นนะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในพุ่มตรงนี้ ไปไหนละ วีล่าไปนู่นแล้วนี่ แล้วก็ เห็นแมปซ้ายไหม ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ คีบอะเขาดันมาจนถึงป้อมแล้วเนี่ย อย่างที่เคยบอกนะครับ ว่า คือ การที่เราไม่ดันเลนกันนะครับ เราไปบวกเนี่ย สุดท้ายป้อมเราเสีย เกมนี้คือเกม ดันป้อมนะครับ <laughs> มอตอสบ่นแกรี่อะไร carry เริ่มมีของแล้วนะครับ มีดูดเลือดใหญ่แล้วนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับ คิดว่าอีกสักแป๊บหนึ่งเขาคง ไม่สักแป๊บอะเขาคงเดินยาวเลยนะ มอตอสสั่งแล้วนะครับ ว่าให้เอาคองนะ แต่ว่า ยังไม่มี carry กับทางของ วิปมานะ อยู่ในพุ่มตัวหนึ่งนะวิบเห็นไหมเห็นแล้วนะ อย่าให้เอาคองนะครับ แต่ผมคงไม่สั่งนะ ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ว่าจังหวะเนี้ย มันเป็น 4-1 แล้วนะครับ แล้วเขาอยู่ในบ้านเราเนี่ย ควรจะเอาคอง นี่หมอตอสสั่ง แล้วก็ส่วนตัวผมนะครับ เลนข้างล่างเนี่ย มันมีในเรื่องของ คีปดันอยู่ตรงกึ่งกลางแม่น้ำนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เอาแฮะ carry ดัน โอเค ถ้า carry ดันเนี่ย ผมโอเคนะครับ อย่างน้อยก็เริ่มดู map ลิงเมื่อกี้เขาไปดัน creep นะครับ ผมไม่ตำหนิอะไรเขานะ เพราะว่า เขาดันนะถูกแล้ว เพราะ creep มันดันลึกมาก ตอนนี้ได้เปรียบแล้วก็อยากให้มาเอามังกรเนี่ยนะครับ ไม่มีมาเอาเนาะ โอเค ผมก็ออกไปโซนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีตัว damage นะ ผมเป็นแค่แท้งนะครับ ปล่อยบนก็ได้ถ้าพูดถึงนะครับ แต่ปล่อยล่างก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะ ตอนนี้ในป่าเรามีตัวนะครับ ฮึบ โอเค ดูด ได้ไหม ได้แล้วนะครับ ก็ จะมีตัวไหม ล้างก่อนแล้วกันช็อป 3 แล้วนะครับ เหลือ ก็หมดแล้วนะครับ ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะ มังกรดันกลางด้วยแล้วนะครับ คีปดันนะ กันคีปไว้ เอ้ย กัน carry ไว้นะครับ จะสะดวกขึ้นนะ ก็ได้1ดาวนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เคยดูอ่ะ ไม่ว่าพวกคุณจะดู pro player คนไหนเล่นหรืออะไรเนี่ย พวกเขาก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของมังกร แล้วก็ในเรื่องของ creep อยู่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ